ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็น EP 2 นะครับ ซ่อมบำรุงรถตามระยะนะครับ อันนี้ก็ เป็นการล้างห้องเครื่องนะครับ เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ไวๆก็คือผมเอาถาดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ จะมีน็อตยึดถาดอยู่ เบอร์ 12 อยู่ 3-4 ตัวนะครับ เอาออกไปนะครับ เบื้องต้นเราก็คุมห้อง เครื่องยนต์นะครับ ฝาสูบนะครับ แล้วก็พวกกล่องฟิวส์พวก ระบบไฟอะครับ เสร็จแล้วก็ ต่อมาเราก็ ล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับ ล้างน้ำเปล่าฉีดล้างนะครับ ดูนะครับ อย่าให้น้ำเข้านะครับ ตัวนี้จุดนี้ ล้างน้ำเปล่าไปนะครับ ผมก็จะใช้น้ำยาล้างจานหรือน้ำยาขัดพื้นนะครับ ขัดทำความสะอาดพื้นนะครับ อันนี้ มันไม่ทำอันตรายต่อสีรถนะครับ ก็ค่อยๆขัดไปนะครับ รถอายุเกิน 10 ปีนะครับ จะขัดออกยากหน่อยนะครับ อาจจะต้องล้างหลายรอบนะครับ เราใช้วิธีล้างไปทีละนิดละนิดนะครับ บางทีการทำรถนะครับ ถอดประกอบซ่อมเปลี่ยนมันไม่ยากนะครับ ที่มันช้าก็คือมันเกี่ยวกับทำความสะอาดเนี่ยครับ ตรงนี้ มันจะละเอียดนิดนึง ผมจะให้ความสำคัญกับจุดนี้เยอะนะครับ ล้างทำความสะอาด อันนี้ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็น น้ำมันดีเซลผสมน้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับ มีขายนะครับ ตามร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับ ผสม1ต่อ1นะครับ หรือตามฉลากที่เขาเขียนไว้นะครับ แล้วก็ ลูบๆขัดๆไปนะครับ น้ำยาพวกนี้จะไปละลายพวกคราบไขมันนะครับ น้ำมันเครื่องฝุ่นนะครับ ที่ติดตามซอกต่างๆนะครับ เราก็ล้างไปนะครับ เราก็ทำเหมือนรถเรานะครับ อันนี้รถ เพื่อนสมาชิกนะครับ โดยรวมก็ผมก็จะ อันนี้เราก็ล้างไปทางหม้อลมนะครับ หม้อลมเบรก มอเตอร์ปัดกระจกนะครับ คอมแอร์นะครับ บางที่เขาก็ใช้ปืนแรงดันสูงนะครับ แต่ผม ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับ ปืนแรงดันสูง ผมมีความรู้สึกว่ามันแรงเกินไปนะครับ ถ้ามันฉีดเนี่ยมันจะเข้าไปในซอกที่มันลึกนะครับ น้ำอาจจะเข้าไปขังได้นะครับ แล้วก็ ทำในส่วนที่เราพอทำได้นะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างเขานะครับ เราก็ทำไป ขัดล้างไปนะครับ เดี๋ยวจุดไหนที่มันเป็นคราบฝังแน่นเศษดินเศษฝุ่นนะครับเราจะใช้ไขควงกับคัตเตอร์ขูดขูดขูดออกนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่เราถอดออกนะครับ เราก็จะมาขัดล้างนะครับแล้วก็ทำสี ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำ ก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับ ตัดมาตรงหน้าเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ อ่างล่างปั๊มน้ำนะครับเดี๋ยวที่น้ำมันมันไหลมาจากฝาครอบวาล์วนะครับ มันก็จะไหลลงมาตรงนี้เกาะนะครับปนกับเศษฝุ่นเศษดินนะครับ นานหลายสิบปีนะครับ นี่ผมก็จะใช้ ไขควงแบนนะครับแคะนะครับ เพราะว่าแปรงเนี่ยไม่ออกแน่ครับ แล้วก็แคะ กระตุ้น กระตุ้นกระตุ้นไปมันก็จะหลุดหลุดหลุดออกนะครับ บางทีใช้ปืนแรงดันเนี่ยโอ้โห ผมว่ามันแรงเกินไปนะครับ มันเหมาะสำหรับที่เราจะต้องรื้อออกมาทีละชิ้นละชิ้นแล้วก็ฉีดนะครับ แต่นี้เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือขนาดนั้นนะครับเราก็ เนี่ย อันนี้ผมก็ล้างน้ำเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสื้อสูบนะครับตรงนี้เป็น จิ้มเข้าไปนะครับเป็น ที่อยู่ของปั๊มน้ำนะครับเนี่ย จิ้มไป อันนี้ผมก็ล้างไปรอบหนึ่งละ น้ำนี่สนิมเต็มเลยนะครับ แล้วก็ฉีดไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะล้างนะครับ รถเดิมเป็นสีเขียวนะครับ ก่อนล้างนี่ฝุ่นดินเต็มเลยนะครับไม่เห็นว่าเป็นสีเขียวเลยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ผู้ใช้รถก็ไม่ใช่ช่างนะครับเราก็มามันถึงมือช่างเราก็ต้องดูแลกันไปนะครับ นี่ครับคัตเตอร์นะครับแล้วก็แคะ ในส่วนที่มันฝังแน่นนะครับ จุดนี้ช่างเขาจะไม่ค่อยใส่ใจนะครับเขาก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยน แบบว่าช่างมันอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนอีกเงี้ยครับมันไม่จบนะครับต่อไปก็เราก็จะใช้น้ำมันเบนซินผสมน้ำยานะครับเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความแรงไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับ แล้วก็ขัดล้างลูบไปนะครับ จุดนี้ต้องระวังน้ำยานะครับเพราะว่าต้องใส่แว่นตานะครับ ผมโดนมาแล้วนะครับเข้าไปใน ตานะครับ ต้องใส่แว่นตานะครับ ถ้าจุดเล็กๆเราก็ใช้แปรงฟันนะครับ แปรงฟันเก่านะครับ แบบแข็งหน่อยนะครับ แบบแปรงฟันนี่ต้องเป็นแบบถูกๆนะครับ ถ้าแปรงฟันดีๆนี่ โดนเบนซินละลายนะครับ ผมก็ต้องขอจบ คลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต่อ EP หน้านะครับ ก็จะเป็นการล้างอะไหล่เครื่องมือนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ